ครับผมวันนี้พ่อใหญ่หาญก็มาช่วยดู มาร์คไฟซูเปอร์นะครับ คันนี้เจ้าของรถไปซื้อต่อมือมา รถจอดมาหลายปีนะ เห็นบอกว่าเอามาใช้งานได้ 1 วันแล้วก็เกิดปัญหา พอดีเจ้าของรถก็มีทีมช่างเองเลยทำการซ่อมไปพักหนึ่งแล้วก็ใช้ไม่ได้ครับ แล้วก็เลยเปลี่ยนปั๊มใหม่ เปลี่ยนปั๊มไปซื้อปั๊มจากกรุงเทพมาคงจะเข้าใจผิดอะไรสักอย่างก็ไปซื้อปั๊มรุ่น1มานะ รุ่นแรกมาก็เป็นนี่ ก็โอ้โห พอดีช่างก็ไม่อยู่แล้ว ช่างคนที่ทำติดภารกิจ พ่อใหญ่หาญก็เลยต้องเป็นกำลังเสริมมาช่วยกัน ก็เลยจำเป็นต้องไปซื้อตัวนี้มาเพิ่มเนาะ เอาตัวนี้มาเพิ่ม ตอนนี้ก็ขยับขยายได้แล้วนะ แต่มีปัญหาอยู่ที่นี่แหละครับ น้ำมันถังไฮดรอลิกตรงโน้นนะสกปรกมาก ขึ้นสนิม แล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยครับ พ่อใหญ่หาญนะ ขาวขุ่นนี่ก็ไม่ได้แล้ว ก็จะทำการทำความสะอาดใหม่ให้เสียก่อน ถึงจะได้ลองรถให้ ตอนนี้ก็เปิดน้ำมันออก แล้วก็จะยกถังลงมาล้างก่อน สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะ ตอนนี้ 120 มาร์คไฟซูเปอร์ ใส่ปั๊มรุ่น1เข้าไป <laughs> จะเป็นยังไงว่ากันอีกทีครับผม